ทำไม
ไม่เดือดร้อน
โอเค
กันตัดเค
ดีเราเข้าสู่การบอกแผนฝั่งมันหลุดหนึ่ง
ต้องเป็นอังดิเฮีย
ไม่เดือดร้อน
อัน
อ้าวแล้ว
อ่ะ
ปิดโฮกอีกไอ้ฟัด
ฝั่งมันทำไมมี5 คน
ถังแตกแล้วกูเป็นผู้ตามนะวันเนี้ย
ไอ้เหี้ยเชื่อมตัด
เชื่อมเจ็บเชื่อมเจ็บเชื่อมเจ็บ
เชื่อมตัดเอาหน่อยดิ
ระเบิด
เชื่อมเจ็บครับ
เอาดิเอาดิ
กลับไปแล้วไม่ทัน
เจ็บอะโดนไป4 เมตร
โอ้ยเชื่อมตัดก็เอาไม่ได้
น่าจะคุมจากใน
ลึกไม่เจอในบอมในบอมในบอม
นอกเอ
ที่วาง
ระเบิด
เฮ้ยมากันหลังดิ
ได้เบย
เอลึก
จะให้เปิดเมื่อไหร่บอม
ไอ้ลูกสองไอ้ลูกสองโอ้โห
เอลึกสอง เอลึกสอง
ชาร์จไหมเนี่ย
มีกูยิงอยู่มุมเดียวเองเหรอ
เราเหลือ3คนเขาเหลือครบ
โอ้ยเชี่ยหน้าต่างเล็กยิง
เฮ้ยหลังมาท่านเอา
บัวหลังเอง
มันโดนหน้าต่างเล็กยิง
เฮ้ยหลังมาโอ้โหอะไรก็มา เฮ้ยเฮ้ย รอดักเลย
มาเล่นใหม่
เพื่อน
ว่าจะได้หรือ เฮ้ยนี่มันแค่วินแรก
เราก่อน
อย่าเพิ่งซ่า เชื่อไม่เจอ หลังนี้ไม่ตัด เฮ้ยเคาน์เตอร์ใครอ่ะ
คอม
โอ้ยเคาน์เตอร์โดนไอสัตว์
เฮ้ยลึกก็โดน
ตาย
สวยเพื่อน
ตรงไหนตาย
ตายแล้วเคาน์เตอร์
เตอร์ตายไอ้เฟิ
เหี้ยระเบิด
ระวังระเบิดหลัง
ร์สอย่าไปส่องหน้าต่างเลยเฟิร์สอย่าส่องหน้าต่างเลย
ระวังชาร์จนะ
จุดวาง
ลึกมีลึกมีลึกมี
ปาระเบิดเข้าลึกแล้วครับ
เฮ้ยเอาลึกหน่อยเอาลึกให้หน่อย
ดี
มันไปจุดวางแล้วอ่ะ
ลึกให้หน่อยอยู่ซ้ายเนียนซ้ายเนียนเพื่อนลึกซ้ายเนียนซ้ายลึกซ้ายเนียน
ยิงอยู่ไม่เจอ
เจอพี่ต้องเจอผมไล่มันอยู่ขวาแกไปแล้ว
ดูหลังให้นะ
กลางซ้าย
เฟิร์สถอยดิกูจะยิง
เออโดนละ
ทำเอได้เลยผมกระโดดจะกระโดดเปิดแล้ว
ยิงได้ปะเนี่ยซ้ายเนียนมึงอะ
ตามมาเลย
ไปผมเปิดให้เออเปิดเลยพี่
ไม่เดี๋ยวผมท่านไปซ้ายก่อนท่านไปซ้ายก่อนซ้ายเจ็บ
ซ้ายเนียนซ้ายเนียนมีซ้ายเนียน
ไอ้สัตว์ซ้ายเนียนไม่เจอลึกไม่เจอลึก
ได้
โอเค
ไม่เจอ
โถ่ไอ้
ซ้ายเนียนตาย
ซ้ายเนี่ยโดนระเบิดผมกัน
เฟิร์สมั่วไอ้เหี้ย
เข้ากลางแล้วครับ
ไม่มันตายมันโดนระเบิดตาย
ผมมาให้
ห้องไม้ตัวหนึ่งอ่ะ
เข้ากลางแล้วครับเข้ากลางแล้ว
โอ้โดนกูอีก
วาง
กลางสองตัว
ห้องไม้ตัวหนึ่งนะ
ห้องไม้ตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยวางไม่ทันว่ะแก๊ส
สัตว์ยิงไม่ทัน
จริงๆมึงดมนั่งดมแก๊สก็ได้นะ
หน้าเอตัว
อันไอ้บอมอย่าวัดเจ็บซ้ายเนียนไปซ้ายเนียนออกไป
ไม่ต้องล่านะไม่ต้องออกไปล่าไม่ต้องออกไปล่า
เข้าไม้ครับเข้าไม้ครับ
ที่บอมมึงยังไม่วางมึงต้องเป็นคนวางบอม
เร็วๆสิโว้ย
ล็อกในไอ้เพื่อนเฟิร์ส
เอาไปไหนน่ะ
ไอ้เฟิร์สมึงล็อกมุมนั้นก็ได้
อยู่
โอ้
หลังมาไอ้
เชื่อม
หลังมา
เหี้ย
ไปหลักเปิดมุมไว้ใน ยิงพร้อมยิงพร้อมยิง
นายยังไม่ได้ยิน
ได้มาครับ
ใช่เหรอ
ถอยมาพี่ถอยมา
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ปาดเลย ปาดเฟิร์สปาดไว้ได้เฟิร์ส
เฟงไปไหน
ปาระเบิดตายแล้ว
ตาย
สวยไอ้เหี้ยมันย่องมาไอ้สัตว์
ได้ยินเสียงอยู่
ใจมั่นใจปาดเลยเฟิร์สอย่ายึกยัก
ครับผม
ยังไงละมึงสปินแบบเงิบไอ้เหี้ยอักโดดเปิดไอ้สัตว์
ตัดเชื่อมตัวหนึ่งตัดเชื่อมตัวหนึ่ง
กำลังวิ่งอยู่
ตัดเชื่อมเพื่อนตัดเชื่อม
เอาให้ตายนะเอาให้ตายนะ
ระวัง
เจ็บแล้วเอาแล้วมันโดนกูเฉย
ตาย
<laughs> ยังไม่โดนมึงวะสปิน
ว้าว ตัวแข็ง
สวย
ไปเฟิร์ส ไปเฟิร์สไปหลังเอไปหลังเอ
เกียร์ถังยังวะเกียร์แล้ว
ไอ้ดีไม่พูดตำแหน่ง
กูไม่เห็นเลย
จุดวางครับจุดวาง
จุดวางมึงปล่อยเลยคิดเฟียวไม่ได้หรอก
ออกมาเฟิร์สออกมาเฟิร์สออกมา
ปล่อยเอลเลย
โดนเฮียเจ็บ
ไอ้เหี้ยจะปาดระวังเจ็บแล้ว
หลังเอหลังเอ
ไอระวังด้วย
ตาย
เอาก่อนนี่กูครับ
ที่จริงคิดรอทำ game ก็ได้เฟิร์สเอ้ย
โอ้เจ็บเจ็บมากน้องบูมเจ็บมาก
ว่า
มุดวางได้
วางได้นะ
ห้องไม้
ก็วางได้
วางได้
ห้องไม้ห้องไม้เฟิร์สวางเฟิร์สวาง
เลย
เดี๋ยวเนี่ยในเอ วางระเบิดแก๊ส
อ๋อ
Bomb has been planted.
ไอ้เหี้ยออกหน้าเอกแล้ว
เฮ้ย
พร้อมยิงดิเฟิร์สพร้อมยิงดิโหพร้อมยิง ทันเหรอ
หรือเชื่อม
ฟิงเอาดิเออ
เดี๋ยว
ฟิงอยู่หน้าต่างเล็กหรืออยู่ข้างนอกเนี่ย
หน้าเอมาครับหน้าเอมา
อยู่แล้วต่างเล็กอยู่นะ
ปาดปาดปาด
มาแล้วโอ้โหเฮีย
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะเฟิร์สไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยเฮ้ยห้องไม้
สวย
สวยเฟิร์ส
ไอ
เข้าไม้ครับ
อ๋อ
ไม้ตัวหนึ่ง
ห้องไม้ตัว
ไอ้
ไม้ตัวเดียวตัวเดียว
สุดท้ายตัวสุดท้าย
เหี้ย อะไรของมึงวะไอ้สัตว์
เฟิร์สรอบหน้าเวลาวางได้ไม่ต้องกระโดดออกไปหน้าเองนะรอในบอม
โดดออกไปก็ทำจังหวะเง่าๆอะไรก็ไม่รู้
ในทางเขียวตาย
สวย ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้อะสปินมึงอยู่ข้างหน้ากู
ผมนั่งไง
ตายเฉย
แล้วผมยืนก็สองตัวแหละ
เดี๋ยวกูดูกลางให้ว่าตัดไม่ตัด ไม่ตัดนะวิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้ไม่ตัดไม่ตัด
ตัดไหม
ยาวก่อน
หลังเอหลังเอตัดหลังเอตัด
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูดูอยู่ไหมไม่เห็นวะ
หลังเอไม่ใช่
ไม่หลังเอ
หลังเอไม่
เชื่อม
หลังเอ
ตัดเชื่อมพี่
ระเบิดอีก
เฮ้ยในเอมี
ตัดวงรุดไอ้สัตว์
ยาว
โอ้ยแม่
ตายแล้ว
ดี
เกือบตาย
ระวังหน้าต่างนะเว้ยหน้าต่างขวา
ใครเข้ามายืนเบียดกูเนี่ย
เฮ้ยเคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์มี
มีตัวในเคาน์เตอร์มีตัว
เอ้ย
เฮียยาวยาวยาว
ระวังตัดนะระวังตัดออกมานะ
อยู่ตรงหน้าต่างเล็กอะมุมหน้าต่างเล็กตัวนึง
ต่อตาย
โอ้โดนแฮกโดนโอ้โหลึก
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ในเอโอ้ยเฮ้ย
แฮกโดนมาหลายเมตรอยู่ตัวนะ
ตัวหน้ากากทองอ่ะหน้ากากทองโดนอยู่ยิงโดน2 เมตรแล้ว
อยู่ตรงฝั่งซ้ายครับ
โอ้ยเหี้ยแอล ในกลางอะ
ในบอมตายแล้ว
จะL ตัวหนึ่ง
อยู่กลางก่อน
โอ้แอล
อยู่ในเอตัวนึง อยู่กลางห้องเลยเฮ้ยป่าดมาแล้วป่าดมาแล้วช่วยยิงหน่อย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
ตายพี่
ห้องไม้ตัวหนึ่งอ่ะเอเข้าได้นะ
กูยิงกระสุนเกลี้ยงแล้วเนี่ยเข้าไปเลย
เข้าแล้วนะ เคาน์เตอร์
ไอ้เฮียมีเนียน
เฮ้ย
ลึกลึกลึก
ตายดี
ตาย
สวยครับ
เดี๋ยวมุด
มาไว้
เพื่อน
วางให้
หันไปหันมาปก
Bomb has been planted.
ผมปาควันเองนะลูกนั้นอ่ะผมเป็นคนปา
เดี๋ยวเรา
รอเล็งประตูขวาอยู่ มาแล้วเชี่ย
เอาตัวเดียวท้ายว่ะ
หน้าเอครับหน้าเอหน้าเอ
เล่นฉลาดฉลาดหน่อยดิมอย่าวัด
ที่วางอ่ะ
อยู่จุดวางครับจุดวาง
เลี้ยง
จะกู้แล้ว
สามสวยเพื่อน
สวย
สวย
โอ้ยสัตว์
เย็ดเข้มันเข้ามาให้กูเม็ดเดียวไอ้สัตว์
อุ้ยโคตรเสียวเลย
ออก
ดูตัดเชื่อมมาหน่อย
ตัดปะ
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด
ดีมานี่ล็อกไว้ให้กูดิมานี่เร็ว
สวย
ตายตายหน้ากากเล็ก
จุดวางตัวหนึ่งครับ ลึกลึก
เอาระเบิดลึกให้หน่อยดิเพื่อน
เมื่อกี้เคาน์เตอร์หรือแฮ
จุดวางเลยดิม
วางแล้ว
กโดนวะ
วาง
ตายละ
เอ
ลึกโดนลึกโดน
แอลไม่ต้องกลัวตุ๋ยนะรอให้อยู่
เฮ้ย
แตก
ลึกอ่ะให้ตาย
สวยพี่
จุดวางบีแตก ถอยเลยดิม
เข้าเองนะครับ
เอาเลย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 
วาง
กลางฟูเหยียบปาระเบิดติด what the fuck
เฮ้ยมันมีกลางตัวหนึ่งอ่ะเจ็บที่เฮีย
กลางเคลียร์ กลางเคลียร์
ไม้ตาย
ห้องไม้น่าจะเป็นตัวเจ็บ
ในหน้า
ตัวเดียวแล้วเนี่ย
Bomb has been planted.
กูล่าดีกว่า
ในหน้าเลยเฮีย
ไหนวะ ยังไม่เห็นเว้ย วิ่งเข้าไม้ไปยังวะ
ผมอยู่ห้องไม้
L อยู่
ผมดูกลาง
L วิ่งลง L ไปแล้ว มันย่องไปอ่ะเจอไหม
ตาย
เอ
อ้าว
มาจะเข้าเลยเฮีย
อย่องไป
บีมียืนจุดวางตัวหนึ่ง
เราเล่นเอทุกรอบเลย
กลางไม่ตัดทำไม
โอ้ย L ดัน
ดันอ่ะดันตรงไหนอ่ะ
ดัน L ดัน L ตรงเคาน์เตอร์ไง
เจ้าเหมือนจะดันพี่ไว้
อืม
พวกมึงเล่นไว้เดี๋ยวกูรอดูทางบ้านเผื่อชาร์จ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
บ้านมา ตายแล้ว
กล่องสี่ตัว
จุดวางมีตัวเอา
ไม่มีไม่มีแตกครับ
E-Sport เอา E-Sport
สี่กองสี่หลุม
อยู่ประเด็นไอ้เสาล้มอ่ะ
ทำ
เอา
ไม่เห็นนะพี่เดียเสาลมไม่เห็น
บีเลยนะทำบีเลยใช่ไหมเนี่ย
เสาล้มมี
ไประเบิดมาบอมระวัง
เอ้ยหลังกูปล่อยมาแล้วนะหลังกูปล่อยมาแล้วนะ
เสาลมเจ็บแล้วครับเสาลมเจ็บแล้ว
ดูหลังคนหนึ่ง ดูหลังในห้องไม้คนหนึ่งเอ้ยดูหลังห้องยาวคนหนึ่ง
หลุมตัว
ไอ้เหี้ยเอ้
ได้
หลุมตัวหนึ่งหลุมตัวหนึ่ง
ยระเบิด
สวยพี่ไว้
ตายตายจุดวางตาย
เอาเลยเข้าได้นะเข้าได้นะเข้าได้นะ
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยฟิง
อยู่
บ
วิ่งแล้ว
กองหนึ่งกองหนึ่ง
อมกองสี่บ
เอาฟิงอะไรของมึงเนี่ย
อมกองสี่
วิ่งเลยกูปล่อยหลังแล้วกูปล่อยหลังแล้วถ้าวิ่งได้
เอาเลยไปเลยไปเลย
มาไหนหน้ามาไหนหน้า
โอ้เยอะว่ะ
ตายตายมาไหนหน้าตาย
ปาระเบิด
ไป
กล่องสี่มีตัวกล่องสี่
เข้าจุดบอมแล้วอ่ะ
เข้าหลุมให้หน่อยพี่เข้าหลุมให้หน่อย
มีกล่องสี่มีอยู่
หลุมตัวนึง
หลุมตัวนึง
กองสี่ครับกองสี่
เฟิร์สดันขึ้นไป
หลุมตัวนึงหลุมตัวนึง
ไม่ทัน
ท่านดันหลุมให้กู
หลุมตัวนึง
กองสี่ตาย
อยู่ตรง
ดันไปท่าน
กอง
ไม้ครับ
มีอีกตัว
สี่ตัวหนึ่งกองสี่ตัวนึงแตก
ตายหมดเคลียร์
ตายยังวะสวยสวยเคลียร์หมดตัวเดียว
L เปล่า
L ล็อกให้อยู่
ได้ยินเสียงแวบๆไม่ใช่
เราก็
Bomb has been planted.
ห้องไม้ครับ
เออเสียงห้องไม้เสียงห้องไม้
ล้างห้องไม้ล้างห้องไม้ล้างห้องไม้ ไม้ขึ้นแล้ว เปิดเอา
อ้าวโหรูประตู ไม่โดนได้ไงวะ
Red team win.
น้องบูมมาเล่นดี
ไอ้เฟิร์ส DFK นี่ได้สั่งเสื้อป่ะวะ
สั่งครับ
ชื่อ skin อะไร
The first
เอ้า ไอ้เหี้ยคนละชื่อกันนะ
ใช่
เฟิร์สพอเวลามึงเล่นอ่ะอย่าล็อกแรก เล่นมุมหน้าอ่ะมึงเล่นมุม เอามึงชี้อยู่ตรง ใช่ครับเฟิร์ส
อะไรพี่เสียงพี่มันติดติดอ่ะ
กูว่าเสียงมันชัดแล้วนะไอ้สัตว์
ผมได้ยินมันติดติดนี่เล่นหน้าเออย่าลอกแรก
เออก็นั่นอ่ะชัดแล้วไอ้สัตว์ชัดตรงไหน
อ่าโอเคโอเค
คือกูบอกว่าหน้าเอมึงอ่ะอย่าล็อกแรกคือมึงยิงอ่ะมุมมึงอ่ะที่มึงอยู่ตรงหน้าเอเมื่อกี้คือมุมมึงอ่ะเป้าอยู่ตรงถัง
ผม
กูบอกให้พร้อมยิงก็คือเอามุมที่ได้เปรียบมึงก็ยืนบนถังไปดิแนบไปดิฟังเสียงเอาคอยปาดเอา
ครับ
อย่าชิดคู่ล่างกลาง
เล่นเหมือนคนไม่มีสมาธิเล่นนี่
ล่างตรงกลางห้องไม้ล่างห้องไม้ยังไงมึงก็ยิงได้อยู่แล้วคิดคู่อ่ะ อัดตัวอะไรก็ตายอยู่แล้ว อยู่ตรงข้างหลังถังมึงก็โดดมายังไงมึงเสียจังหวะอยู่แล้ว คือมุมตัวเองต้องทำให้ได้เปรียบตลอดเวลาอย่าให้ตัวเองเสียเปรียบ จะเล่น A ให้
ผมเนียนในกลางเหมือนเดิม
เฟิร์สดู L ก็ได้เฟิร์ส
โอเคฮะ
ทีมดูยาวโอเค
อืม
พี่ไบร์ทคอยซับโอเค พี่ไบร์ทซับบีก็ได้นะตอนนี้พี่
กูตัดเชือกไปแล้ว
เออ
โอ้อาร์คตัดเชือกเลยพี่สุดยอด
โอเค
แล้วไงอ่ะไอ้สัตว์
เอาสักสองหัว
เฮ้ยเอมาท่านด่วน
โชว์หน่อย
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เลย
กูไปเติมเอง
เฮ้ย
รักษาระยะไว้
หมวกหลุดไอ้เหี้ยกูเกลียดหมวกมึงจริงๆ
L ตัวหนึ่งครับ
เอเข้าเอตาย
หน้ากากบอลโล่อะพี่
ใช่ตัวนั้นแบบไม่ใช่ด้วย
L มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่พี่
หลังเอ
ทำไมกูไม่เห็นตำแหน่งเอเฟิ
หลังเอหลังเอพี่ไบร์ทปาระเบิดได้ปะ
คิดคูเปอร์เบเกอร์เจ็บมากอีเมมเบอร์หมวกหลุด
ร์สว่ะ
L เจ็บ L เจ็บมาก L เจ็บมากผมก็เจ็บช่วย L หน่อยครับ
ไบร์ทไปช่วยผมน่าจะไหว
เดี๋ยวมันจะโดนระเบิดตายแล้วเฟิร์ส
โอ้ย
แตกหนึ่ง
เฮ้ยระเบิดโอ้ยเชี่ยหล่น
L L L เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โห
ระเบิด
L ยังไม่วิ่งอ่ะ
เฟิร์สไอสัตว์
L เมื่อกี้เห็นยังไม่วิ่งอ่ะ
ไปละไปเอาละ
L เจ็บแล้ว
มันยิงได้แล้วมันก็แบบหลบ
เอยังมีอีกตัวนึงนี่หว่า
เอมีอีกตัวหนึ่งน้องบูม
L L ตรงห้อง L อะเจ็บแล้ว
อยู่ในห้องแอล
L L L สปินรอเลย
โอ้ยโอ้ย
กลางไม่มีใครดูนะ ทีมระวังกลางให้หน่อยโอเค
A สอง A สอง A สอง
L วิ่งออกมาแล้วอ่ะ
ทีม รวบเลยรวบเลยค่อยปล่อยค่อยปล่อย
ไปเหี้ยระเบิด
ปอมมึงดันไปเอาดิ
L L L L
เออ
ปอมมึงต้องดันแอลให้ได้
A สอง
โอ้โหตัวแอลตัวนึง
ไอตัว L อ่ะตัว
เฮียยังไม่โดนว่ะ
L ยิงสองนัดตายเลย
โอ้ยเฮียยังไม่โดน
A เข้า A เข้า
เยอะ
เข้าแล้วเอาเอาเอา
โอ้กูวางสอง
เอา
เหี้ย
ควักมีด
จังหวะเมื่อกี้ไอตัวที่ไอบอมยิงอ่ะคิดคูเปอร์อ่ะไอ้นั้นอ่ะอีกสองนัดตายและอีเมมเบอร์หมวกหลุดโคตรเหี้ยเลยตอนตัดไปอ่ะ
ตัดเชื่อม
เอาเลยเดี๋ยวกูดูบนบ้านให้ มาดิเหี้ยห้าวไอ้สัตว์โอ้
มันเห็นผมปะวะ
แตก
โหเหี้ยเจ็บสัตว์อ่ะซิกโนเม็ดเดียว
ไม่เอาเลย
บอม ต้นมาดูกลางดิไม่ต้องตัดละ
เจ็บละ
มันไม่ทัน
ตัวหนึ่ง
คนเรา
แล้วกู
หน้ากาก
เสียเปรียบ
อยู่เนี่ย
PPIC
ไหนวะ
สีส้ม
บอมรีบมุดเออ
L เจ็บนะครับ L เจ็บ
มันตามมามันตามมาบอมกูยิงแฮกโดน ตรงบันไดด้วยบนบันได
L จะเข้า
หลังไอ้ตัวหนึ่ง
L จะเข้า3 4
L โคตรเจ็บเลยอ่ะ
เดี๋ยวล้วงเอง
ทำเอแน่
หลบไปดิหลบไปดิขอมุมนี้ดิไปห้องไม้ดิ
ใช่ใช่เอเยอะมาก
โอ้ยโอ้ยอย่า
เอน่าจะเข้าแล้วนะ
อยู่หลังเอเพียบเลยกูได้ยินทางของไอ้บอมอ่ะ
แตก
เฮ้ยเอเข้าเลย
ตันยาวนะ
ไปช่วย A ก็ได้
ได้มาเลยดิม
เอเข้าเพื่อน
โอ้ย
L ยังมีอยู่
ไอ้เหี้ยบอม
เฮียมันยิง
นะดิม
มันยิงอย่างมั่ว
แฮกโดนว่ะ
มันยิงอย่างมั่วเข้าหัวมึงเฉย
เฮ้ยโทษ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 
ช้าหน่อยช้าหน่อย
สวยเฟิร์ส
A ครับ A
กลางออกไปตัวนึง
อยู่กลางกลางกลาง
หอบไว้หอบไว้
กลางออกไปตัวนึงอ่ะ
เฮระเบิดเปล่า
เดี๋ยวนะกลางอยู่กลางฟังเพื่อนดิสัตว์โถถังเอ้ย
ระวังกลางยิงนะ
ตาย
สวย
เฟิร์สเฟิร์สโอ้ลึกตัวหนึ่งแล้วก็เคาน์เตอร์สองพี่ไว้
เคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์
อยู่ที่วางเอาไว้โอ้เฮียระเบิดกูหมด
ที่วางที่วาง สวยพี่ไว้ซ้าย
ไว้
ที่วาง
ไอ้เชี่ยมีหลังกู
โอ้เคาน์เตอร์
ดีมาที่วางก่อน
มันออกมา
สวยดิมอีกตัวนึง
สวยพี่ตัวเดียวฮะใจเย็นๆนะ
อีกตัว reload แล้วไปยิง reload ไปล่า
โอเคโดดเลย
reload แล้วไปล่าเลยเวลาไม่มีให้มึงเล่นแล้ว
รู้แล้ว
โอ้โห
เออ
เหลือ 14โทษ
โคตรเจ็บอ่ะ
คือมันมั่วช็อตที่หมายเหี้ยยิงไม่น่าจะโดนนะปืนเหี้ยเนี่ย
เพื่อนโทษ
มันแบบ
เป็นลูกสองแล้วโทษโทษ
ไอ้เหี้ยหันไปทีเดียว
กูไม่เติมบีแล้วไอ้สัตว์
ท่านเปลี่ยนปืนเลย
ไม่อาร์คมันเล่นได้ไม่มีปัญหาหรอก
เอาคิดมาเลยเหรอ ก็เล่นได้แต่ว่าจังหวะเสียกูทำเกมเสียสองรอบแล้ว
ต้นมา
ปล่อยกลางเลยพี่
เพียงแต่กูแยกคู่ไม่ได้เท่านั้นเองไอ้เหี้ยระเบิดเต็มหน้าเอแต่ไม่ถึง
นั่นแหละ
มันติดตรงหลังคาเมื่อกี้
เฮ้ย L L
ท่านไปเติมแมว
L แตก
ท่านไปเติม
L เหลือตัวนะครับ L เหลือตัวหนึ่งในห้อง L
เดี๋ยวกูเล่นเอง แต่ว่ามีเสียงเฟิร์สเงียบคลิปเลย
L L มาครับ L มีตัวหนึ่งครับ
เอ อ
อยู่กลางอ่ะไอ้ฟิง
กลางตัวเจ็บตาย
ไหวปะเนี่ย
สวย
ตัวเดียวเหรอ
ไอ้เหี้ยอีกสองตัวอีกตัวหนึ่งก็หลุด
มาเข้ามาแล้ว ตายหนึ่ง
พี่ให้ช่วย L หน่อยผมดู L
อยู่ข้างในปะอยู่ข้างในปะหรือไม่อยู่
กูช่วยอยู่
หมดแล้ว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 
โอเค
L ไม่ครับแบบ
ไปเชื่อมอ่ะ
เจอป่ะเฟิร์ส
โดน
ไม่
เข้ามาตัวหนึ่งแล้วไปเชื่อมตัว
ระเบิดกูเนี่ยไอ้เหี้ยศพ
อยู่กลางตรงนั้นระวัง ปิดมุมดีเฟิร์ส
ผม โยกละ
โอเค
ดักกลางไว้ DFK กูจะได้มาเติม A หลัง A มาแล้วเฟิร์สเสียงมาแล้ว
โอเคสองละ
กูปาระเบิดตัดแล้วเฟิร์สรับว่าทางออกนะ
หลังเอขวาเนียนหลังเอขวาเนียนพี่หลังเอขวาเนียน
ได้เลยค่ะ
ไปซ้ายละ
เดี๋ยวกูล่าเอง ขวาเนี่ยไม่
ไม่มีเหรอ
พี่ดิมเห็นประวัติ
มีเฮียกลับ
L
ใจว่า
ไปแล้ว
ไปแล้วดิ
ไปแล้ว L
ระเบิด
กลับ
ไปแล้ว
พี่อ่ะ
บอลโลก
มาแล้วกลับมาที่เดิมแล้วนี่เฮียเมื่อกี้มันเข้าไปในเชื่อม โอ้สองตัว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 
อยู่หลัง A หมดแล้ว หลัง A หมดเลย
ฟังเองหมดแล้วใช่ไหมโอเค
แตก
มีเฟิร์สดี
แตก
มีอีกตัวนึง
ตัวเดียว
เอาให้แตกดิโถ
เอ้าโดนแฮกกูโดนเฮีย
รอยิงอยู่ ไปล่าดิ
ตาย
ไอ้เฮียเฟิร์ส
สวย
DFK มึงช้ามากอ่ะไอ้เฮียดีมันยิงอยู่มึงโดดไปเลยสัตว์มึงรอเฮียอะไร
กำลังวิ่งไป
กำลังวิ่งอะไรกูเห็นมึงกดเดินอยู่ไอ้ชิบหาย
ซับเพื่อนให้ทันเฟิร์สซับเพื่อนให้ทัน
ช้าไอ้สัตว์ไม่ต้องเดินเฮียแล้วเหมือนคนระแวงไม่กล้าเล่นน่ะ
พยายามซับเพื่อนให้ทัน ฝั่งเอมาตัวหนึ่ง
L ยังไม่มานะเว้ย มาแล้วลงกลางอ่ะลงกลางลงกลาง
โอเค
เฮ้ยเอเข้าไว
โอ้โห
โอ้ยกลางไอ้เหี้ย
กลางอีกไอ้สัตว์โอ้ยยันแม่เอมาแล้ว
บอกแล้วลงกลางไอ้สัตว์ มันกลับมาแล้วตัวนึง
อยู่ที่วางเอกล่องเขียวอ่ะกล่องเขียว
โอ้โห โดนกูเฉย
โอ้ยเฮียกลางออกแป๊บนึง
ตายตาย
ถ้าเฟิร์สแม่งดีมากเลยเนี่ย
หน้า A หน้า A ครับหน้า A กลาง
โอ้โหหลังก็มา
โทษเอเฮียเอไวจัด
คือมันยิงมั่วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ โดนหัวกูเฉย
แป๊บเดียวเลยกลางไอ้เหี้ย
ไอ้ท่านอยู่กลางแล้วไอ้ฟิงค์ไปอยู่ในเอดิ
มันมั่วช็อตโดนหัวกู3 ทีแล้วนะไอ้สัตว์
<laughs> ผมก็โดนพี่
เอน่าจะเงียบ ไอ้ท่านเตรียมโยก
โอเคพี่
โยกไปเลย
L L L L
ปล่อย
เชื่อม
เฮ้ย
กลางเลยนะ
มา
มันยิงถังว่ะ
เว้ยนั่นน่ะ
เออรู้แล้ว
เออรู้แล้วรู้แล้ว
มาแล้ว L จะวิ่งขึ้น L จะวิ่งขึ้น
ตายตาย L ตาย L ตาย
โทษเพื่อน
ท่านมากลางกูต้องไปเติมเอ
ลาย
โอเคครับ
ไป
ไอ้ฟิงค์อย่าให้พลาดนะ
ตายตาย ไอ้เหี้ยระเบิด
สวย
โอ้ยกุนเชียงเอ้ยอยู่ในเคาน์เตอร์มึงยัง
เรียบร้อย
คุณเชียร์
ตายไอ้สัตว์แน่
L ไม่เห็นครับ
ไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยระเบิดพี่บันไดหน้าต่าง
L ตาย
สวย
สวยเฟิร์ส หมอบไว้เฟิร์สหมอบไว้ ขวาขวาขวา
วันเอปะ
เออยู่หลังเอสองตัว
คิดเลย
เข้ามาแล้ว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 
เฟิร์สพูดถึงดัน L ได้นะเฟิร์ส
เอเข้ากี่ตัวเข้ามาแล้วเหรอ
ดัน L ได้นะเฟิร์ส
เอาแล้ว
เอาเฮียเข้ามาจุดวางแล้วไอ้สัตว์
ปาแก๊สยื้อไว้ให้
ด่วนเลยมึงต้อง
มารีเทค
ทำแกง
เอา
ด่วนเลยสัตว์
L ด่วนเลย
เฮีย
กลางกูปล่อยแล้วอ่ะกลางกูปล่อยแล้วอ่ะ
ด่วนเลย ปล่อยเลย
หน้าเอยิงก่อนดิ
หน้าเอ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 
สวยเพื่อน หน้า A เพื่อนสวย
ในตายหนึ่งปาระเบิดจุดวางให้
เฟิร์สเร็วเฟิร์ส
25 อยู่ในเอ
ฝั่ง A เฟิร์สสวยนั่นแหละ
สวย
Beautiful
ต้องดันเพื่อนเพราะว่า A เข้าสองแล้วมึงจะดู
ยึดแม่สะใจสัตว์
L อยู่ไม่ได้แล้ว เพราะยังไงเกมก็ไปทาง A
แอลระวังนะเฮียมีตัวยิง
ผมรอมันเข้ามา
อุ้ย A เข้าไปเพื่อน
โอ้โห ฟิง
ต้องเชื่อมันอ่ะ
ยังไม่เข้าเลย อยู่ข้างนอกมันยิงแฮกพี่
เข้าแล้วเนี่ยเข้ามายิงกูเนี่ย มันแวบมายิงกูเลยนะ
ฟิงเตรียมฟิง
โอเคโอเค
กลางแลบมาโผล่โดน
เซตเยอะแล้วเนี่ยเอ้ยมึงอย่าให้มันเข้ามานะฟิงโอ้โหไอ้สัตว์เอ้
โอ้โหบอมบอมบอม
ย
โอ้โห
กลางโดนระเบิดกูเจ็บสัตว์อ่ะ
เจ็บมาก
คุยอะไรประสิทธิภาพมากเลยสัตว์ไร้ประโยชน์ที่เหี้ย
เอหลุดแล้วเอหลุดแล้ว
ไหนพี่
ผมไม่แล้วผมไม่แล้ว
เฮ้ยกลางผมปล่อยอยู่อ่ะ
โอ้
ออกหน้าหน้าหน้า
โดนเลย
หน้าเอตัวหนอ
หน้าหน้า
โดนเลยเคลียร์ก็ได้เพื่อนสวยดิม
ตาย
ตาย ตัดกูเหลือ 15 กูเหลือ 15
กลางตัวหนึ่งกลางตาย
สวยดิม เอาได้เฟิร์สเอาได้เฟิร์สเฟิร์สไซส์เนียนเฟิร์ส
ตายแล้วตายแล้ว
เนียนประตูเนียนทางซ้ายยิงมัน
ไซส์เนียนไซส์เนียนเฟิร์สเอาได้นะตัวไปเลยเฟิร์ส
เอ้าเฮียหลัง
สวยเออ
ตาย
ตัดเอ้ยกระสุนกูหมด
โทษพี่
ไอ้บอม มึงเป็นอะไรมึงเนี่ย
ไรประโยชน์สัตว์ไหนเหี้ยไอ้ต้นยัดแม่ไปยืนแอบไอ้สัตว์ยัดแม่มันเดินเข้ามาไม่ทำเหี้ยอะไรเลย แอบหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ฮะ กูบอกว่าอยากให้มันเข้ามาจนแม่งเดินเข้ามาในลึกแล้วไอ้เหี้ยเพิ่งโผล่ไปยิงคุยถอกมากไรประโยชน์ที่เหี้ยไอ้ต้น ไอ้ชิบหาย
หลังเอวิ่งหลังเอวิ่ง
เราไปเจ็บมาพี่เราไป
ไอ้เหี้ย มึงอย่าเล่นเลยสัตว์เป็นภาระคนอื่นชิบหายเลยเนี่ย
ตายมีอีกตัวนึงเจ็บสัตว์
ถอยมายิงล็อกให้แล้วโดนด้วย
เอโดนอยู่
มาล่าอยู่เออ
ตาย
ไป
เลยอีกตัวนึงเดี๋ยวแป๊บ
ถอยมา ปาระเบิดให้แล้วถอยมา โอ้ย
แฮก
เอาแตก
มันแฮก
สวย
หลังเอเหลืออีกตัวพี่ไป
ตาย
สวย
ดูแล้ว
โดนระเบิดตกมั้ง เฮ้ยเหี้ยยาวตัวหนึ่ง
ยาวโอเค
ยาวยาว
โอเคเฟิร์สดู
เติมเอง
L ไว้เฟิร์สดู L ไว้เฟิร์สดู L ไว้ พี่ไบค์เหมือนเดิมกลาง ทีมดันเลยเหรอ
เอาเอเคลียร์
เออมันอยู่ตรงรถอ่ะอยู่รถน้ำแข็งอ่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้หลังเอล่าสุดตรงคาเฟ่
เคลียร์แล้วคาเฟ่
มันนานแล้วมันน่าจะโยกแล้ว
รู้สึกจะเป็นตัวหน้ากากสีเหลืองนะ
กูว่าเล่น L ยาว
อยู่หน้ายาว
ได้เอา ระวังถังนะ
โอเคยาว
เอ้ย
ร่อนมา
ขอละเอ
ฟิงดักกลางไว้เดี๋ยวกูดันทำบ้านเอง
DFK ถ้าเห็นมันวิ่งเข้า A ก็บอกเพื่อนอย่างเดียวไม่ต้องยิงยิงไม่โดนอยู่แล้วระยะเนี้ย
ครับผม
คอยแขน
L2
L2 ครบแล้ว
โอ้ย L2 L2
L2 ตำแหน่งครบแล้ว
โดนทุกตัวเลย
ไม่ต้องดันก็ได้นะ
ตาย
ตายหนึ่ง
สวยบอม
สาดทุกตัวเลย
มีตัวหน้ากากเหลืองมั้งวะ
เจ็บพี่เหี้ย
เจ็บไอ้เหี้ยโดนตัวละเม็ดสองเม็ดนะ
โอ้ตัวเมื่อกี้พี่ไบร์ทที่ผมจะกลับไม่ได้ไอ้เหี้ยพี่ปู
ตัดเชื่อมได้
ตัดเลยบอม
ตัดไปดิ
เนี่ยมันเห็นแล้วอ่ะไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไรเราช่วยมันหน่อยเอง
ไปแล้วไปแล้ว
ตัวยังอยู่ตัวยังแตกตัวยังอยู่
แตก
เอไวเอไวไว
ไม่เป็นไรบอม
ระเบิดกลางลูก
เอโดนอยู่พี่ไบร์ทโดนอยู่น่าจะเอไว
กลางโดนระเบิดตัวนึง
หน้าต่างเล็กพี่ไบร์ทเอเข้าถอยก่อนนะถอยก่อนนะผมถอยก่อนพี่ผมถอยก่อน
เข้าแล้ว
ด้วยนะ
พี่ไบร์ทถอยก่อนพี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เอาเองเอาเองเอาเอง
โอ้โหระเบิด
ระเบิดระเบิดท่านระเบิด
หน้าเอครับ
เฟิร์สนายโดดมาแล้วเฟิร์สนายโดดมาแล้วถังเขียว
โอเคโอเคล็อกทางเขียวให้ด้วย
เราอยู่อ่ะล็อกถังเขียวให้
ทางเดียวสองตัวสองตัวตายหมด
ออกจากห้องเนี่ย
กลางห้องไม้ ไอ้เหี้ยสุดหมด
เจ็บปัดเจ็บปัดเจ็บปัด
ตาย
เจ๊ดีมเก็บไป3
ที่มาจากห้องไม้เฉย
All right, let's move out.
ทีมเทคสวยมาก
เอาบุกเขาเท่าไหร่วะ
โอ้ชนะแล้ว
เท่าไหร่วะ
5-1มั้ง 5-1 5-2
ทางเอโดนอยู่ทางเอโดนอยู่
ตายดิใครบอกตัดไม่ได้เหี้ยเข้ากระบาลเลยเม็ดแรกอะ
เอลมา L มา
แล้วไปเติมไม่ทัน
เอาเหี้ยโทษที
ไปเติมเลยนะพี่
ไม่เป็นไรพี่
L มึงคุมตรงไหนเนี่ย
ผมอยู่ในห้องไม้ฮะ
ห้องไม้
L จะขึ้นแล้วพี่เดม
หลุดแล้วเนี่ย
สปินไปคุมในเอเหมือนเดิมได้เลยพี่มาแล้ว
แตก
เอ
ไปตัว
มีอีกตัวหนึ่งมี
ยาวไม่เคยมา
ไปที่สอง
รอบนั้นรอบเดียว
ตายแล้วตาย
กลางโดนอยู่นะ
ผมไปดูกลาง
เติมหลังเอง
เจ็บมาก
ไม่ต้อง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 
แตก
ไปอยู่ L เหมือนเดิมไปอยู่ L เหมือนเดิม
ครับผมครับแล้ว
ไปอีกตัวหนึ่งเจ็บมากหน้ากากไอซี
หลัง A ตัวนึง
มาแล้วมาแล้ว
เจ็บมาก
โอเคหลังเอตัวสุดท้าย
เอแล้ว
ไอตัวท้าย
ไปหลังละ
น่าจะอยู่เชื่อม
ไปดูเชื่อมอยู่
โอ้โหเหี้ยเข้ามาแล้วหลัง A
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
เฟิร์สรอดีมไปดัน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 
มึงยังจะย่องอีกเฟิร์สเอ้ย
เอาต้นมาเจ็ดเจ็ดมา
เออ
โอเค
เฮียต้นดอกไปแล้ว
จบแล้วสลับฝั่งเรียบร้อยนะครับเจอกันคลิปหน้าบาย